อะไรก็ไม่มีอะไรครับ เราก็คิดเลขครับ 16 4 5 ใช่ไหม
ว่าสารตั้งต้นเป็นพันธะคู่
พี่ๆก็สอนดีมากค่ะ เน้นจุดว่าต้องไปอ่านเพิ่มหรือว่าอธิบายได้ละเอียดค่ะ
รู้สึกว่าดีครับ แนวข้อสอบค่อนข้างตรงกับที่มหาลัยเขาออก แล้วก็เรียนก็รู้เรื่องครับ
เด็กๆจำไว้นะคะว่าพี่ย้ำอยู่เสมอเลยว่ามันถูกสร้างมาจากอัณฑะรังไข่
0.01 หรือว่าถ้าหนูดูในที่นี้
พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยก็มั่นใจมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าข้อสอบเนี่ยก็โอเคค่อนข้างเข้ากับที่เรียนมาค่ะ
นะคะเสร็จนะลูกนะเหลือข้อที่38 39 40